สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ก็เข้ามาดูเจ้าบุญรอดครับผม เจ้าบุญรอดก็ปกติดีครับอาจารย์ คูแล้วขันแล้วเหมือนเดิม ที่เข้าเหยี่ยว ที่เหยี่ยวเข้าวันที่ วันอาทิตย์ที่แล้วครับ เหยี่ยวเข้า ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าเขาเต้นในพะเนียดนะครับ เขาดิ้นในพะเนียด เจ็บ แต่ก็โอเคครับผม ก็ไม่เป็นไรมาก คูขันเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งครับอาจารย์ แดดอ่อนๆ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ก็เลยเอานกตากแดด นอนผึ่งแดดสบายใจเลยครับอาจารย์ ทุกตัวเลย มันจะมีตัวใหม่ที่ผมได้มา เข้ามาเงียบๆ ตัวตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลิวตัน เสียงใหญ่ที่ผมตามอยู่เจ็ดอาทิตย์นะครับ เพราะว่าผมสำรวจดูแถวๆนี้แล้ว มันเสียงมันหายไปเลยครับ เจ้าเสียงใหญ่ตัวนี้ ต้องมาลุ้นกันว่ามันใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่ผมได้เมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนเก้านะครับ ตอนนี้ก็นอนผึ่งแดดสบายใจทุกตัวครับผม เจ้าบุญรอดก็กรงนี้ครับ กรงผ้าสีฟ้ากรงแรกครับผม นอนสบายใจเลย ฟื้นแล้วครับ เจ้าบุญรอดที่โดนเหยี่ยว เริ่มฟื้นแล้ว พักอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะน่าจะเล่นได้ครับ เพราะว่าเขาเคยโดนเหยี่ยวเข้าสองรอบ เป็นนกที่มึนครับ เป็นนกที่มึน มึนสุดยอดถึงอยู่กับผมได้ โอเคครับอาจารย์ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ รีวิว ให้อาจารย์ดู นี่ครับเจ้าบุญรอด ต้องขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ติดตาม ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์ ก็ขอบคุณมากๆครับ ช่องเล็กๆก็กำลังจะเติบโตขึ้นไปทีละนิดทีละนิดครับอาจารย์ เป็นกำลังใจกันไปครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวสั้นๆครับอาจารย์ สวัสดีครับ